วันนี้เราจะผัดมะเขือยาวกันค่ะ เมนูผัดมะเขือยาวค่ะ เราได้มะเขือยาวมา2ลูกค่ะวันนี้2ลูกนี้ก็ผัดได้1จานใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็นำมะเขือยาวมาหั่นเป็นท่อนก่อนค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมะเขือยาวไปทอดกันค่ะ เราจะทอดมะเขือยาวให้เหลืองสุกนะคะ เราถึงจะนำไปผัดกันค่ะ เพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็ทำตามได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อย พอมะเขือของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านให้สุกเสมอกันทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่เลย ตอนที่เราทอดนี่ก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือยาวเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นมาก่อนค่ะ มาวางให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปผัดกันนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตำกระเทียม พริกขี้หนูแดงนะคะ พอหยาบๆค่ะ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่หมูใส่กระเทียมพริกลงไปแล้วผัดพอแห้งค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะ เพราะในมะเขือยาวที่เราทอดจะมีน้ำมันอยู่แล้ว เติมเต้าเจี้ยวลงไปอีกสักหน่อยค่ะ ผัดพอสุกค่ะ พอหมูเราเริ่มสุกเราก็มาปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปค่ะ ความเค็มเค็มได้จากเต้าเจี้ยวแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่เค็มแล้วค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปอีกสักหน่อยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดพอสุก ผัดให้สุกเลยนะคะ เพราะมะเขือของเรานี้เราทอดสุกแล้วค่ะ เราต้องมาผัดหมูให้สุกให้เรียบร้อย ปรุงรสให้เรียบร้อยก่อน ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ พอหมูเราสุก ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะใส่มะเขือที่เราทอดเอาไว้นะคะ ใส่ลงไป นี่เลยค่ะ เราผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสอีกสักนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้รสชาติกลมกล่อม เพื่อนๆชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่มะเขือยาวลงไปเลยค่ะ มะเขือยาวของเราก็ทอด วางให้สะเด็ดน้ำไว้แล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะใช้ตะหลิวแตะๆให้เขาเข้าเนื้อ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดมะเขือยาว หมูสับ ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ใบโหระพา เตรียมตักขึ้นใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ชอบเมนูนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ